สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArtRock นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำอาหารในเกม Mini World นะครับ ซึ่งตั้งแต่อัปเดตเป็น Mini World CREATA นะครับ ก็เปลี่ยนการทำอาหารไปเลยนะครับ เราจะไม่สามารถคราฟอาหารได้แล้วนะครับ เราต้องทำเอาเองนะครับ อ่ะผมจะยกตัวอย่างนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่าการทำอาหารคือยังไงนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือนี่ครับผมกองไฟนะครับ ซึ่งกองไฟคืออย่างแรกที่เราต้องทำอาหารนะครับ อย่างที่สองก็คือคบไฟนะครับ ควรที่จะมีนะครับในการจุดไฟปึ๊บนี่คือการจุดไฟขึ้นมานะครับ จากนั้นกองไฟนะครับ ประโยชน์ของมันก็คือ ใช้เป็นเชื้อเพลิงแล้วก็ใช้ย่างได้นะครับ และสามารถประกอบอาหารโดยใช้หม้อ หม้อหิน หม้อเหล็กนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเรามาดูกองไฟธรรมดาก่อนนะครับ ว่าทำอะไรได้บ้าง กองไฟธรรมดานะครับ ก็สามารถย่างได้นะครับ ย่างเนื้อย่างอะไรนะครับ ที่เป็นชิ้นๆนะครับ แล้วก็ถือเนื้อดิบแล้วก็วางใส่เลยนะครับอ่ามันก็จะย่างให้เราแบบนี้เลยนะครับ สามารถใส่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าชิ้นเลยนะครับอ่ะแล้วเมื่อสุกนะครับ มันก็จะเป็นสีแปลกๆนะครับ แปลกจากเพื่อนเลยอ่ะต่อไปหม้อหินนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกระทะนะครับ ก็จะมีสูตรอาหารนะครับ หม้อนี้สามารถทำอาหารได้หลายอย่างนะครับ โดยมีเงื่อนไขว่าอาหารนั้นจะต้องใช้วัตถุดิบไม่เกินสามอย่างนะครับ นี่ก็คือ หนึ่ง สอง สาม ใช้ได้ไม่เกินสามอย่างนะครับ ตัวอย่างเช่น เราลองหาอาหารนะครับ นี่ขนมปังนะครับ ใช้วัตถุดิบแค่อย่างเดียวนะครับ ก็คือแป้งสาลี แป้งสาลีก็มาจากข้าวสาลีนะครับ อ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างอีก อ่ะอันนี้ก็ได้นะครับ แฮมเบอร์เกอร์ ใช้วัตถุดิบสามอันนะครับ แบบนี้สามารถทำในหม้อหินได้นะครับ อ่ะเรามาดูหม้อเหล็กนะครับ อันนี้จะรองรับอาหารขั้นสูงที่มีวัตถุดิบไม่เกินห้าอย่างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหาตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ายกตัวอย่างเป็นเค้กนะครับ ซึ่งใช้วัตถุดิบห้าอย่างนะครับ ก็จะสามารถทำเค้กในหม้อเหล็กได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเชื้อเพลิงเราก็เติมได้นะครับ นี่ระดับแรกก็คือใช้ไปแล้ว ระดับที่สอง ระดับที่สาม ก็ถ้าดับแล้วก็แค่เติมใหม่นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อฝนตก เราจะไม่สามารถทำอาหารได้นะครับ ดังนั้นเราต้องมีหลังคานะครับ ซึ่งถ้าเป็นหลังคาไม้หนึ่งบล็อก แบบนี้คิดว่าดับไหม ดับครับผม อ่าลองดูนะครับ ลองทำให้ฝนตกดู อ้าว ดับแล้วนะครับ ซึ่งหลังคาแค่นี้ก็ไม่พอนะครับ เราต้องทำหลังคาให้มันกว้างๆกว่านี้นะครับ มันถึงจะไม่ดับนะ ใครไปทำอาหารกลางฝนก็จะทำไม่ได้นะครับ อ่าเราสมมุติหลังคาใหญ่ขนาดนี้นะครับ ไฟเราจะดับไหม ลองจุดดูนะครับ นี่นะครับผมไม่ดับเลยนะครับ ส่วนอันนี้คิดว่าน่าจะดับ อ่า ดับไปแล้วนะครับ ก็คือพยายามทำหลังคาให้กว้างนะครับ ไฟเราก็จะไม่ดับนั่นเองนะครับ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับผม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ